อ่า
สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้เวิงซีพาพี่น้องมา เก็บผักหวาน เก็บผักหวานกับเพื่อนสาวค่ะผักหวาน เพื่อนเอิ้นผักหวานอีหยังฮะ เอา โอ้ยพี่น้อง เว้าเพื่อนสาวกับบ่ตอบกลับเพราะว่านางบ่ฮู้เรื่อง ลืมเวิงสีลืมอันเพื่อนเอิ้นผักหวานอีหยังฮะว่าซั่น
อ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่ค่ะพี่น้อง
ผักหวานหรือเปล่า
ผักหวาน
ผักหวานฝรั่งไง
อ๋อ
เออ
เพื่อนสาวว่าผักหวานฝรั่ง
เห็นไหมคนครั้งแรกยังยังรู้ชื่อเลยอ่ะเห็นไหม
อัน พากันมาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย
อองชอนมากบอกสิอองซอน
ปุ่นออนซอน
วาซ่าน
มีแต่หยอดใหญ่ๆค่ะพี่น้อง อวบอวบอวบคือบึงสีนี่ล่ะค่ะ
ใช่จำนึกออกแล้วผักหวานฝรั่งค่ะเนี่ย
ผักหวานฝรั่งว่าซั่นโอ้ยพี่น้องมาเด้อ
โอ้ตรงนี้ตรงนี้ใหญ่มากดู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 เต็มเลย
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง มาเก็บกับบึงสี
บอกที่บอกบอกด้วยจะกินยังไงเนี่ยทำกินยังไงบอกด้วยเพื่อนสาว
อัน เอาไปลวกก่อนค่ะพี่น้องลวกแล้ว
ไปจิ้มกับน้ำพริก
กินกับแจว
เออเออใช่แจ่วอร่อยมาก
คุณเพราะว่าเวิงสีเป็นผู้แปลภาษาอีสาน เพื่อนสาวเป็นผู้เว้าภาษาไทย
แจ่ว
หลายแห้งค่ะพี่น้องหมากอันนี้ก็มีเพื่อนสาวเขาเรียกหมากอะไรเนี่ย
เยอะมากเลย อันนี้ใช่ไหมลูกอันนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อันนี้มันเขาเรียกไม่ได้ไม่ใช่หมากเขาเรียกว่าอะไรนะลูก ลูกอะไรวะลืมเบอร์รี่อะไรอ่ะตระกูลเบอร์รี่อ่ะ เออเบอร์รี่สีแดง
เดี๋ยว เวิงสีสีมาเก็บผ้ามาเก็บพี่น้องให้มันสุกก่อน
ให้มันสุกก่อน <laughs> ให้มันสุกก่อนนะ
ให้มันสุกก่อนกับพี่น้องเวิงสีสิพามาเก็บ
นี่เต็มเลยนี่เบอร์รี่เนี่ยเต็มเบอร์รี่ป่าตัวเองเขาเรียกเบอร์รี่ป่า
ปาด เออเพิ่นว่าเบอร์รี่ป้าว่าสั่นเพื่อนสาวว่าพี่น้องเอ๋ย
ที่บ้านเรามีแต่อันนี้มันเป็นป่าไง
หลายแห้งค่ะพี่น้อง
เพื่อนสาวไม่ถึงเพราะว่า
เพื่อนสาวไม่ถึงว่าสั่น
เพื่อน
ปาด
เพื่อนสาวตัวเล็กตัวเตี้ย
เบิ่งสีสิให้เบิ่งยอดนี่พี่น้องนี่ยอดอวบๆเบิ่งสีผ้าหากินค่ะพี่น้องกินได้เบิดสุอัน
ต้องให้เพื่อนสาวเก็บให้ โอ้โห
ผู้ลางคนเพิ่นก็อาจสิว่า โอ้ยมันมีสารพิษตกค้าง
อันนี้ไม่
เบิ่งสีสิบอกค่ะพี่น้อง
อยู่บ้านนอกจริงอันนี้
ทุกอย่างมีสารพิษตกค้างทั้งนั้นแล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายของผู้ใดสิแพ้หรือบ่แพ้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แล้วเดี๋ยวเอานี้เอาไปต้ม
เพราะฉะนั้นลองกินเบิ่งกินเบิ่งแล้วถ้าบ่แพ้ นำโลดค่ะพี่น้อง อ้าวว่าซั่น
อ้าว
หมุนปลาอันถือกอันนันดาดพี่น้องเบิ่งสีให้เบิ่งบรรยากาศ
อ้าว
อยู่กลางท้องนาอีหลีค่ะพี่น้อง พุ่น
เพื่อนสาวกินครั้งครั้งแรกอร่อยมากอันนี้ จะได้เป็นการชิมครั้งที่สอง
ที่เก่า ดีเด้อค่ะพี่น้องเพื่อนสาวการันตีค่ะว่า กินแล้วบ่ตาย
กินไปแล้วคราวที่แล้วพี่หวิงเก็บมา
คราวที่แล้วกินแล้วแล้วก็ติดใจค่ะไม่ชักแงกๆนะคะ
อร่อยมาก
ไม่ชักแงกๆค่ะพี่น้อง
อร่อยอีหลีเด้อ confirm
เดี๋ยวเบิ่งสีเก็บผักต่อกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบิ่งสีสิให้เบิ่งว่าได้หลายซ้ำใด ถุงก็บ่ได้เอามาค่ะ
วันนี้อากาศร้อนมากบอก
อากาศร้อนแห้งค่ะพี่น้องร้อนแห้ง
แต่อาทิตย์หน้าฝนตก ทั้ง
วันเสาร์นี้ฝนตกค่ะ
ทุกวันเลย อาทิตย์หน้านะ
นี่พี่น้องเดี๋ยววึง
เห็นไหมอยู่เมืองฝรั่งก็อย่างเงี้ยอากาศไม่แน่ไม่นอน
ใช่
อาทิตย์ อีกอาทิตย์หนึ่งร้อนอีกอาทิตย์หนึ่งฝ่นตก
นี เดี๋ยวถ้ามันสุกแล้ววึงสีสิพามาเก็บเด้อพี่น้องเด้อ อันอยากมาเก็บกับมาหาวึงสีเด้อค่ะนี่กำลังเอาเจาะแอะแจะน้อยหน่อยๆ
ใครอยากกินเบอร์รี่ป่ามาหาบุญศรีที่ฮอลแลนด์เลยนะคะ
ซื้อตั๋วเครื่องบินมาเลยค่ะ
จะคุ้มไหมนี่
นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยววึงสีเก็บผักก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าได้หลายบ่เนาะ นี่ค่ะพี่น้อง พูดนะ ปาดขาวขาวอวบๆค่ะ
เยอะๆเลย
อันความขาวนี่วึงสีบ่ได้ค่ะพี่น้อง แต่วึงสีได้ความอวบค่ะ
นี่แต่
ได้ความอวบ
ใหญ่ๆตรงนี้
ยอดใหญ่ๆเลยค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง บัตตานีก็ สิไปลวกจิ้มแจ่วสันตัว
โอ้ยตรงนี้ตัวเองย่ออวบมัน
ว้าวเห็นไหม
มองข้ามได้ยังไงนี่ดู
พูน โอเคค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าว่าวึงสีสิพาไปหากินหยังเนาะค่ะพี่น้อง โอเค บ๊ายบายค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ดุยดุย
บ๊ายบายค่ะ